คุณรู้ไหมว่าชีวิตของเรามีความสำคัญมากแค่ไหน หากเราใช้ชีวิตด้วยความประมาท แค่คิดผิด ชีวิตก็เปลี่ยน
พวกเธอเออมันทักมาชวนว่าเย็นนี้ไปซื้อข้าวหน้ามอไหมอะ
โอเคได้แต่ว่าขอไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอะ
ตอนนี้กี่โมง เออเขาก็จะว่าจะไปเปลี่ยนเหมือนกัน
ไปห้องสมุดไปห้องสมุดงั้นเราไปห้องสมุดกันนะคะ
ไปห้องสมุดใช่ไหม โอเคงั้นเราเปลี่ยนชุดเดี๋ยวทักหา
โอเคค่ะเดี๋ยว ฝนตกไหมคะ ตกไหม
ว่าร้านนี้
ไหน
เฮ้ยว่าอยากกินนะ
ไปใส่นะไปใส่นะ
เอาก็จะขึ้นสะพานลอยไง
นี่นะข้ามถนนนี่นะค่อยใกล้อยู่ใกล้ๆบอพาดแลนแบบว่ามันนิดเดียวนึง
เอาลอยไม่ขึ้นสะพานลอยเหรอ เอองั้นขึ้นสะพานลอยก็วิ่งไปเลย
เอองั้นพวกคุณขึ้นสะพานลอยนะบาย
เออ เฮ้ยแต่กูกลัว
เออเอ้ยเดี๋ยวกูพาข้ามสักนี่หนึ่งเนาะไปบ่ต้องยากหรอก
เออเอาดิซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะว่าจะซื้อแบบพวกแซนด์วิชไปกินพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าเราข้าวมันไก่มายัง
วันนี้อยากกินเหมือนกัน เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ
นู่นเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
โอ้ยไม่ข้ามไหมข้ามแล้วมั้ง
ดูซิเขาจะพากันข้ามมาได้ไหมดูยึกยักอยู่เนี่ย
ไม่ต้องไปหรอกรถมันเยอะ
ธรรมศาสตร์รถบ่มีนี่
ต้องไปหรอก
ไป
ขึ้นสะพานกัน
ไปน้ำกัน แป๊บเดียว
เอาแล้วเดี๋ยว
ไปจะไปบ่ไป
เฮ้
คาบนี้เรียน9 โมงอีก10 นาทีนี่แหละ
อ้าวแล้วนอนมันไปไหนอ่ะทำไมยังไม่มา
เออมันไปไหนรอมันอยู่นี่แหละเนาะ
รอมันอยู่นี่แหละก็นัดมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็มามั้ง
ยังไงหน่อยมาพอดี มันมาพอดีอ่ะ
นอยเป็นไรอ่ะทำไมถึงเจ็บ
ถึงรถตามมาหน้าหมอ
ทำไมโดนตำอ่ะ
ข้ามไปซื้อกับเขาดิ
แล้วมีสะพานลอยทำไมไม่ข้ามอ่ะ
เออไม่ข้ามอ่ะเออจื้อแล้วจื้อแล้วเจ็บมากเลยเนี่ย
เออดูแลตัวเองด้วย
มีสะพานลอย
ดีแล้วเป็นไรเยอะ
เออดีไม่
ไปเรียน ไปเรียน
เออถึงเวลาแล้ว
อยากกินข้าวมันไก่อ่ะวันเนี้ย
เขายังไม่มาขายเลย
แล้วไม่ข้ามเหรอถนนอ่ะ เออไม่ข้าม
จื้อแล้วจื้อแล้ว
เห็นบอดีขาหัก
ป้าป้าดีแล้วดีแล้วสะพานลอยอะไรปลอดภัยขึ้นแล้ว
สะพานลอยนั้นสร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้คนที่ต้องการข้ามไปอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุด ยานพาหนะจะได้ไม่ต้องหยุดรอคนเดินข้ามถนน ทำให้สามารถสัญจรผ่านบริเวณดังกล่าวได้อย่างราบรื่น อีกทั้งการขึ้นสะพานลอยยังเป็นการลดอุบัติเหตุ และลดการสูญเสียได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ พวกเราคณะผู้จัดทำละครคุณธรรมเรื่อง ข้ามผิดชีวิตเปลี่ยน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ละครเรื่องนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนในสังคม หันมาใช้ทางเท้าได้ถูกต้อง เพื่อลดการสูญเสีย เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้กลับมาแก้ไข ในสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำผิดพลาดไป ดังเช่นที่น้อยได้โอกาสค่ะ